การเป็นผู้ให้กับผู้ไม่ให้นั้น นะตอบกับสุมาณาว่าให้ผลแม้แต่การไปเกิดเป็นเทวดา ให้ผลแม้แต่การไปเกิดเป็นมนุษย์ และให้ผลแม้แต่การมาเป็นบรรพชิต การเป็นนักบวช ก็มีความแตกต่างสำหรับผู้ให้และผู้ไม่เคยให้มาก่อน ถ้าทุศีล แต่เคยให้เป็นอย่างไร เคยให้ทานแต่ทุศีล พระองค์บอกเธอจะไปเกิดเป็นเดรัจฉานแต่จะได้ทรัพย์ของเดรัจฉาน ทานยังตามไปส่งผล นะ ในพระสูตรที่ตรัสบอกเรื่อง กุศลกรรมบท10เรื่องบุญกริยา3ทานศีลภาวนา พระองค์จำแนกอย่างไร พวกให้ทานนิดหน่อยรักษาศีลนิดหน่อย พวกนี้ จะมาเกิดในผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์ ให้ทานพอประมาณรักษาศีลพอประมาณ เขาจะมาเกิดในผู้มีส่วนดีในมนุษย์ ให้ทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่ง จะมาเกิดเป็นตั้งแต่เทวดาชั้นจาตุมหาราชิกะ ดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปารนิมิตวสวัตติ ให้ทานเป็นอติเรกรักษาศีลเป็นอติเรกพวกนี้จะมาเป็นราชาของเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกะดาวดึงยามา ตุสิตา นิมมานรตีปารนิมิตวสวัตติ นี้คือ ผู้ที่ ให้ทานและรักษาศีล ในระดับต่างๆแต่พวกนี้ยังไม่ทำบุญกิริยาด้วยการภาวนาเลย เทวดาชั้นกามภพนั้น ทำแต่ทานและศีล พระผู้มีพระภาคตรัสว่าเขาไม่ทำบุญกิริยาด้วยการภาวนาเลย เขาจึงมาเกิดแค่นี้ แต่ถ้าเราเริ่มทำบุญกิริยาด้วยการภาวนาแล้ว เราก็จะขยับฐานะ เช่นว่าถ้าเรา ทำสมาธิ ได้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน แล้ว อยู่จนคุ้นเคย พอใจน้อมใจชอบใจ ไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละ พวกนี้ก็จะมาเกิดเป็น เทวดา ชั้นรูปภพตั้งแต่พรหมกายิกาอาภัสละสุภกิณหะเวหภละ อายุไข1 กับ 2 กับ 4 กับและ500 กับ นี่คือผลของการกระทำทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของพวกเราเองไม่ได้เกิดจากการดลบันดาลของใคร เราต้องสร้างเอง สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม นะ